หมายเลข18อัศวัฒน์ภูมิเนตรแก้วหมายเลข22
มันยูเขา ล้ำหน้าเลย มาร์ตี้มาอยู่ด้านหลังนะ วิดีโอ ขึ้นโมงจากด้านหลังอ่ะจะล้ำหน้าได้ไงอ่ะดูวิดีโอก็ได้ไหม
สองลูกกันนะ
ลูกนี้ชัดเจน ล้ำหน้าเลย มาร์ตี้มาอยู่ด้านหลังนะ วิดีโอ
ครับส่วนรูปเกมในวันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ อึดอัด เพราะ สภาพแวดล้อมไม่ว่าการเดินทางแล้วก็ อากาศที่ แล้วก็พื้นสนามที่หญ้ายาวก็ค่อนข้างที่เป็นอุปสรรคในทีมเรา
การตัดสินเป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับส่วนผู้ตัดสินก็ ยังต่ำกว่ามาตรฐานมากในการตัดสินของโซนภาคเหนือ ก็ฝากถึงผู้ใหญ่ที่ อยู่ในวงการผู้ตัดสินน่าจะส่ง ทีมงานสเกลมาดูการตัดสินของแต่ละ สนามว่า ผู้ตัดสินมีศักยภาพพอไหม ไม่ใช่เป่านกหวีดได้ก็เอามาเป่า ซึ่งเป็นผลเสียกับทีมแล้วก็ขวัญกำลังใจของ นักกีฬาในอนาคตต่อไปก็ฝาก ท่าน คณะกรรมการผู้ตัดสิน สมาคมฟุตบอลด้วย ว่าการตัดสินฟุตบอลย้ายจากโซนอีสานมาภาคเหนือศักยภาพผู้ตัดสินภาคเหนือไม่ได้เลยไม่มีมาตรฐานเลยนะครับก็ ซึ่ง ก็เห็นชัดแล้วในเรื่องของการตัดสินซึ่ง ผู้หลักผู้ใหญ่น่าจะลงมาดูมากกว่านี้ครับ
อันนี้มาคุยกับแฟนคลับเลยซิตี้อีกท่านหนึ่งนะครับ มองในรูปของการตัดสินในเกมวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างระหว่างไทยลีกกับดิวิชั่น2
สวัสดีครับปกติผมเชียร์บอลไทยมาประมาณ8-10 ปี ปกติผมเชียร์แต่ฟุตบอลไทยลีกทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดวันนี้ผมเลยตัดสินใจมาดูทีมเลยซิตี้เจอกับทีม เพชรบูรณ์ ดูจากการในการที่คอมเมนต์เราบอกว่าฟุตบอลทีม ดิวิชั่น2ส่วนมากตัดสินกันด้วย กรรมการกับไลน์แมนเนื่องจากว่าคนที่มาทำทีมบอลนี้ต้องเป็นสสหรือเป็นสจ สามารถบีบผู้ตัดสินได้ผู้ตัดสินมาปั๊บเฮ้ย นี่หน่อยดูอย่างวันนี้ลูกที่ เลยได้ประตู2-3ประตู ลูกที่มันโหม่งเข้าประตูก็มาจากสอแถวหลังเข้าปุ๊บก็ไม่ได้ประตูแต่ขอชมกองเชียร์เลยซิตี้และโค้ชเป็นคนที่ ใจเย็นมากฝากถึง สมาคม ฟุตบอลแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการผู้ตัดสินและ ฝากถึงคอมเมนต์ด้วยว่า ถ้าอยากให้บอลไทยเราจะพัฒนาต้องรายงานให้ถูกต้องว่าผลบอลเป็นยังไงนะครับผมไม่อยากพูดอะไรมากขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ